สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาทำ โหลนไข่ปลากันนะครับ นี่ครับองค์ประกอบของเรานี่คือไข่ปลานะครับผม ไข่ปลาตะเพียน แล้วก็นี่ครับ จะมีหอมนะครับปูดอง ตะไคร้พริกแล้วก็ไข่ไก่นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำกะทินะครับผมน้ำกะทิเนาะอ่า ไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ วิธีการทำนะครับก็จะนี่ครับเอากะทิใส่ครับไปก่อนเลยนะครับผมเคี่ยวให้แตกมันก่อนเนาะ อ่าเคี่ยวไปก่อน เคี่ยวให้มันแตกมันสักพักนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะ ช่วงที่รอกะทิแตกมันนะครับเรามาตำปูกันก่อนนะครับ ตำปูดองก่อนเนาะอ่าจะได้หอมๆครับ ตำปูดอง ตำให้เละๆเลยนะครับเดี๋ยวเรากรองเอาน้ำมันเนาะ เดี๋ยวเรากรองเอาน้ำมันครับ เราไม่ใส่ทั้งตัวนะเราจะเอาแต่น้ำอย่างเดียวครับ อ่าน่าจะเละแล้วครับ เริ่มแตกมันนะครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องเข้าไปเลยนะครับ นะครับก็จะมีพริกบุบแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็หอมนะครับผม ใส่ลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปเลย สูตรไทยก็สูตรมันเนาะครับพี่น้อง ทีนี้เราก็จะเอาน้ำปูดองมาใส่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นน้ำปูดองนะครับที่เราตำไว้เนาะ อ่าเอาแต่น้ำนะครับอย่าไปเอา ตัวนี้ลงไปเดี๋ยวไม่ กินไม่ดีไม่อร่อยเนาะเออเอาแต่น้ำมันอย่างเดียว อ่าเรียบร้อยครับ มันก็จะหอมนะครับทีนี้ สีสันก็ นี่ครับเริ่มจะโอเคครับ ถ้าเราใส่ไข่ปลาไปแล้วครับมันจะไม่นัวอย่างเงี้ยนะครับมันจะใสเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องใส่ไข่ปลานะครับ ใส่ไข่ปลาลงไปเลย นี่ผมยังไม่ได้สับมันนะครับไข่ปลามันก็จะเป็นก้อนใหญ่อยู่เนาะ ก็บี้ๆมันสักหน่อยโอ้โหอย่างหอมเลยครับพี่น้อง น้องคนไหนลองไปทำแล้วก็อย่าลืมนะครับปูดองให้ใส่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปูดองมันก็จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ ปูดองใส่มันก็จะหอมครับ ก็บี้เอาในนี่เลยครับไม่ได้สับมัน นี่ไข่ปลาเลยนี่เลย ตักไข่ปลาให้เป็นชิ้นเล็กๆ หอมมากครับเนี่ย หอมมากเลย เราก็ตัดน้ำตาลสักนิดนะครับ มันจะต้องตัดน้ำตาลหน่อยนะทำพวกนี้มันจะต้องตัดน้ำตาลนิดหนึ่งครับ อ๋อ เริ่มแน่นนะครับเริ่มเต็มแล้วทีนี้ เริ่มฟูแล้ว เริ่มฟูแล้วเริ่มเป็นไอออกมา เราใส่ไข่ไก่สักลูกครับเนาะเออเพื่อความ เพื่อความเพื่อความอร่อย ใส่เข้าไปอีกหนึ่งลูกครับไข่ไก่ หอมมากเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ครับมันจะ มันจะแค่นมาเรื่อยๆนะครับนี่ ครึ่งหม้อละ ฟูขึ้นเยอะครับนี่ โอ้ น่าจะโอเคแล้วครับ อันนี้ก็เป็นหัวกะทินะครับหัวกะทิของเราที่เหลือไว้นะอันนี้เราเหลือไว้หน่อยเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเลยมันจะใสครับพวกนี้ มันจะใสไม่นัวครับเราไปใส่ที่หลังครับหัวกะทิ หัวกะทิใส่ลงไปเลยครับ อืมมันจะไม่ใสแล้วครับทีนี้มันจะสุดยอดนะครับ ถ้าธรรมดาถ้ามันไม่เอาหัวกะทิไว้ทีหลัง บ้างนะครับมันจะใสเลยครับไอ้ทำเกี่ยวกับไข่ปลาเนี่ยมันจะดูดเอาความมันไปหมดนะ ตบท้ายอ่าโอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับเพื่อนๆน่ากินไม่น่ากินก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันน่าอร่อยมากอ่ะหอมหอมปูดองครับ อือหือสุดยอด เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม กินกับผักข้างผักเคียงต่างๆนะครับเนาะ คลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ